Bikini News.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับรายการ BikiniNews เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระนะคะ ค่ะวันนี้สองจะพาไปชมรถยนต์อเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่มาจาก Mercedes-Benz นะคะ ที่จะมาแทนที่ M-Class กับรุ่น GLE ค่ะ จะสวยจะหรูขนาดไหน ไปเชิญไปชมกันเลยค่ะ
GLE คือรถ SUV ที่มาแทนที่ M-Class ตามกลยุทธ์การเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz รูปลักษณ์ภายนอกยังคงคุ้นตา แต่ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หลายส่วน ทั้งกรอบไฟ กระจังหน้า และแผงกันชนหน้า ขณะที่บั้นท้ายเปลี่ยนกรอบไฟเป็นแบบ LED แผงกันชนและท่อไอเสียดูสปอร์ตยิ่งขึ้นค่ะ ภายในห้องโดยสารยังคงสไตล์เดิม แต่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันชุดใหม่ และระบบ Infotainment มีการตกแต่งด้วยสีเฉดพรีเมียม ทั้งสีเบจ น้ำตาล และสีพอร์เซเลน ลูกค้ายังสามารถเลือกใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ อลูมิเนียม เปียโนแบล็ก ไม้ยูคาลิปตัส และวอลนัท รวมถึงวัสดุประเภทอื่นอีกมากมายค่ะ ด้านของเครื่องยนต์ก็มีมาให้เลือกกันหลากหลาย ระดับพละกำลังตามความต้องการของลูกค้าเลยทีเดียว สำหรับคนรักความประหยัดสามารถเลือกรุ่น GLE 500e 4MATIC Plug-in Hybrid ใช้เครื่องยนต์ V6 Blue Direct ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 7G Tronic Plus รีดพละกำลังได้ถึง 442 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันระดับ 30.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ standard ก็มีทั้งแบบเบนซินและดีเซล สมรรถนะตั้งแต่ 204 แรงม้า ไปจนถึง 435 แรงม้าเลยค่ะ และตัวแรงที่ขาดไม่ได้อย่าง GLE 63 AMG ที่ใช้หัวใจ V8 ความจุกระบอกสูบ 5.5 ลิตร twin turbo พละกำลัง และตัวแรงที่ขาดไม่ได้อย่าง GLE 63 AMG ที่ใช้หัวใจ V8 ความจุกระบอกสูบ 5.5 ลิตร twin turbo พละกำลัง 557 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 4.3 วินาที ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
สำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLE นะคะ ก็นับเป็นรถยนต์อีกหนึ่ง body ที่มีเครื่องยนต์ให้ลูกค้าเลือกแบบครอบคลุมมาก ๆ เลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณโชว์รูม Victory Indian แล้วกลับมาพบกับ 2 ในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ